สวัสดีครับอยู่กับผมต้นรักซ่านะครับ วันนี้จะมาเล่นเกมที่เอ่อเรียกว่าเป็นเกมแนวแบบ VR กันบ้างนะครับ อันนี้เกมแบบเป็นเกมคล้ายๆเกมจีบสาวอ่ะนะฮะ อันนี้แบบว่ามีแต่สาวๆน่ารักน่ารักเท่านั้นเลยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันดีกว่านะครับ ว่าเกมมันจะเป็นยังไงเนาะนะครับ ก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะแยะนะฮะ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันเป็นอาทิตย์เลยนะครับ ผมไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะฮะ ปรากฏเข้าไปเล่นดีกว่าป่ะ นะเข้ามาแล้วครับ ผมก็ได้ลองเล่นไปแล้วล่ะนะครับ สักเอ่อ ไม่ได้เยอะมากมายอะไรเท่าไหร่นะครับ เกมนี้ก็เป็นภาษาญี่ปุ่นไง แล้วก็แบบว่า อาจจะแบบว่าเอ่ออาจจะไม่รู้รู้เรื่องเท่าไหร่นะครับ แต่ก็พอได้ก็ไม่ได้อะไรมากมายนะครับ ก็เล่นๆไปนะฮะ อ่านี่รับรางวัลแล้วครับ อันนี้ออนวันที่สองประมาณนั้นนะครับ ซึ่งก็รางวัลนี้ผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันคืออะไรด้วย เออ แต่ว่าก็มีสาวๆมาให้แบบเราพูดคุยกันแบบว่า น่ารักน่ารักอ่ะ หลายคนเลยนะครับ เรียกว่าแบบ เอ่อสำหรับหนุ่มๆที่แบบประมาณว่าหนุ่มๆขี้เหงาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็สามารถที่จะโหลดเกมนี้มาเล่นได้นะครับ ก็โหลดผ่านทาง Google App นั่นแหละนะฮะ อย่างที่ผมบอกไปหลายๆคลิปนะครับสำหรับเกมแนวประเภทนี้นะฮะ นี่ไง น้องคนนี้น่ารักเชียวนะครับ <laughs> เฮ้อ เอ่อเดี๋ยวรับของก่อน เดี๋ยวค่อยเข้ามาดูนะครับ ผมรับของแบบ ทั้งหมดยังไงไม่รู้ เอออันนี้ดีกว่า ใช่ไหม น่าจะใช่นะ เออ นี่แหละ รับของทั้งหมดเลยนะครับ โอเค ได้แล้วเรียบร้อย มันก็จะมีโหลด Data โหลดอะไรบ้างนะครับ เล็กน้อยนะฮะ นี่ อันนี้ก็เป็นสาวๆที่ เอ่อ ผมได้พูดคุยไปนะครับ แล้วก็ได้เล่นไปนะครับ ถือว่าดูสิครับ น่ารักไหมล่ะฮะ หน้าตาแบบว่า โอ้โห น่ารักมุ้งมิ้งเลยนะครับ น่ารักมากๆนะฮะ ยังมีอีกหลายคนนะครับที่แบบว่า เอ่อ เยอะเลยนะฮะ ที่ผมยัง ยัง ยัง เอ่อ คุยไม่หมด เนี่ย แต่ละคนก็น่ารักน่ารักเท่านั้นเลยนะครับ แล้วก็มีเนี่ย นิวมานะครับ ก็คือสาวคนใหม่ที่เข้ามานะครับ ให้ผมคุยนั่นเองนะฮะ มาดู เอ่อ สาวคนนี้ดีกว่า ตัวเล็กๆ น่ารักน่ารักนะครับ ก็สามารถพูดพูดคุยกับเขาได้ นี่ อืม เดี๋ยวรอมันก็จะมีโหลดตรง Data อะไรไปเรื่อยของมันนะครับ ก็ต้องใช้เน็ตที่แบบว่า พอได้อ่ะนะ อันนี้มันจะให้เราเลือกเลยนะครับ ว่าเราจะคุยกับคนคนนั้นเนี่ยแบบ VR หรือว่าแบบธรรมดานะครับ ก็ถ้าแบบโทรศัพท์ธรรมดาก็ก็เหมือนอย่างที่เห็นหน้าจอธรรมดาปกติทั่วไปนะครับ แต่ถ้าแบบ VR ก็อีกแบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะมาในแบบของเอ่อโทรศัพท์ธรรมดาก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูแบบโทรศัพท์ธรรมดาก่อนนะ นี่ <coughs> กดเข้ามาครับ ก็คุยกับเขานะครับ อันนี้คือแบบตั้งโทรศัพท์ธรรมดานะครับ ก็คือแบบว่า เอ่อมันก็มองเห็นหลายๆส่วนนั่นแหละเนี่ยเนี่ยแบบเนี้ยนะฮะ เห็นไหมฮะ มันก็สามารถตั้งได้เหมือนกัน หลายๆส่วนก็พูดคุยได้ เนี่ย อย่างเงี้ยครับ อ่าก็หมุนไปเห็นแบบ ลงข้างล่าง ลงข้างล่างก็เห็นข้างล่างอะไรเงี้ย มองไปข้างบนก็เห็นมุมบนอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ อย่างนี้แหละ ไอคนเนี้ยผู้หญิงคนนี้ก็พูดไปเรื่อยเปื่อยนะก็พูดคุยไปเรื่อยๆนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะพัฒนาไปถึงขนาดไหนนะฮะ พัฒนาถึงขั้นแบบว่า นอนด้วยกันเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ก็ต้องลองเล่นดูนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้เล่นถึงขนาดนั้นไงนะฮะ ก็อ่าประมาณนี้นะครับ เอ่อ จะเอาแบบไหนต่อวะ เดี๋ยวนะ เอาคนอื่นดีกว่า ไอ้นี่เอ่อผู้หญิงคนนี้ก็พูดเรื่อยๆไปนะครับ ส่วนในแบบ VR นะครับ ก็คือประมาณว่า ประมาณว่าให้เราแบบ เอ่อไปพูดคุยกับเขาเพื่อที่จะ ให้เราเราใส่แว่นน่ะ ใส่แว่นเข้าไปนะครับ เป็นเป็นแบบว่าแว่น VR นะครับ ก็เดินไปคุยแล้วก็หันหน้าหันตามองเขาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าแบบว่า ให้เรารู้สึกแบบว่าเราอยู่กับเขาจริงๆอะไรประมาณนี้นะครับ ในการใส่แว่นนะ ในรูปแบบของการใส่แว่น VR ก็จะอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ยังกดไม่ได้เป็นไรวะ ตอนแรกผมกดได้นะนะฮะ ซึ่งก็ไม่แน่ใจ อ๋อ ต้องต้องแนวแนวนอนป่ะ ไม่แน่ใจว่ามันให้ทำยังไงนะครับ <laughs> ไม่รู้แฮะ VR ก็ อีกแบบหนึ่งคือจริงๆมันทำได้นะ เออ นี่ไง อ่า เคลียร์แล้ว โอเคได้แล้วนะครับ อ่า มันก็บอกว่าให้เอาโทรศัพท์ของคุณเนี่ยนะครับ ไปใส่ในเอ่อ ตัวที่ทำเป็นแว่น VR นะครับ ก็เอาไปใส่ด้วยนะ อะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ต้องทำเป็นแนวนอนนะครับ ถึงจะสามารถที่จะดูได้นะฮะ มันก็จะนับไปนะครับ อืม สาม สอง หนึ่ง มาแล้วครับ ในรูปแบบ VR นะครับ รอแป๊บ นี่ไง มันก็จะแบ่งเป็นสองหน้าจอนะครับ เพราะว่าเอ่อเราใส่แว่นไง ถูกป่ะ นะครับ เราใส่แว่นพอใส่แว่น VR เนี่ย มันก็จะแบ่งเป็นสองหน้าจออยู่แล้วนะครับ นี่ เราก็คุยกับสาวสวยคนนี้ไป คุยไปเรื่อยๆนะฮะ เขาหันหน้ามาแล้วก็มาพูดคุยกับเรา โอ้ สวัสดีค่ะ เป็นไงจ๊ะ โอ้ เราชอบคุณมากเลย คุณน่ะหล่อมากเลยรู้ไหมเนี่ย เราอะอยากจะรู้จักคุณมาตั้งนานแล้ว แต่เราไม่มีโอกาสได้คุยกับคุณเลย วันนี้เป็นโอกาสที่ดีมากเลยที่ได้มาคุยกับคุณ โอ้ รู้สึกแบบว่าเขินอายอะหน้าแดงแล้วเนี่ย <laughs> พอเหอะนะฮะ เออ ผมแปลมั่วนะ อ่า นี่ไงครับ ก็นี่คือแบบ VR นะ ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่อยากเล่นก็ลองโหลดมาเล่นนะฮะสำหรับหนุ่มๆขี้เหงาทั้งหลายนะครับ มีสาวๆให้พูดคุยเยอะแยะมากมายนะครับ ถึงแม้จะเป็นตัวการ์ตูนแบบว่า เอ่อ ที่เราอาจจะสัมผัสไม่ได้จริง แต่ว่ามันก็รู้สึกทำให้รู้สึกมุ้งมิ้งได้เหมือนกันนะครับ เออ อ่าโอเคนะครับ ก็กดข้ามไป skip ข้ามไปเลยนะฮะ อ่ะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณนี้นะฮะสำหรับเกมนี้ ก็ในส่วนอื่นเนี่ยผมไม่แน่ใจ ผมไม่รู้จริงๆนะฮะว่าอะไรยังไงทำยังไงนะครับ แล้วก็พูดคุยกับเขาอะไรยังไงบ้างนะครับ งั้นเดี๋ยวมาดูน้องคนนี้คนดีกว่านะครับ
大船に乗ったつもりで。
อันนี้เสื้อผ้า รู้สึกจะเป็นเสื้อผ้านะ ถ้าผมจำไม่ผิด แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าทำยังไงไงนะครับ คือมันมันมัน มันทำไม่เป็นน่ะ เอ้า มันมีอันเดียวนี่หว่า ใช่ไหม อ๋อ นี่ไง มีใส่หูได้ด้วยนะครับ ซูมเข้าซูมออก อ่าฮะ อ๋อ ซูมเข้าซูมออกอย่างนี้ ก็ไม่มีอะไรก็ให้เขาหมุนตัวดู ไม่มีอะไรเลย นี่หมุนตัวดูครับ ดูดิฮะ น่ารักไหมล่ะ โอ้โห เหมือนกับเราได้เป็นเจ้าของ เอ่อ เหมือนกับเราได้เป็นเจ้าของเขาอะประมาณนั้นน่ะนะฮะ <laughs> เราสั่งให้เขาทำอะไรเขาก็ทำนะครับ นอกจากว่าเรื่องอย่างนั้นนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าถ้าเกิดว่าพัฒนาไปเยอะๆเนี่ย มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้ก็ต้องลองดูเอาเอง
大船に乗ったつもりで
อ่า
私に
มาเดี๋ยวมาคุยกับเขาอีกสักหน่อย เอ่อ ในรูปแบบการคุยของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ก็คือ อันนี้ผมเอาในแบบธรรมดานะ ไม่เอาแบบ VR นะครับ อ่า อยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหน อยู่ไหน เรามองหาคุณไม่เจอ
この
โอ้ โอ้โอ โอ้โอ อยู่ไหนจ๊ะ เฮ้ย หาไม่เจอครับ เขากำลังซ่อนตัวอยู่หรือเปล่า อ้อ อยู่นี่นี่เองนะฮะ เจอแล้วนะครับ <laughs> ต้องหมุนนิดนึง หมุนหน้าจอนิดนึงอ่ะ หมุนมาคุยกับเขานะครับ
まあいい。
ก็น่าจะพูดคุยอะไรไปเรื่อยเปื่อยเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ อันนี้ผมก็ไม่ชัวร์นะครับ สำหรับคนที่เอ่ออยากจะลองเกมนี้ก็ลองโหลดมาเล่นดูนะครับ โหลดมาเพื่อที่จะ
それだけはっきり。
มาเอ่อลอง
それが一番大切だ。
เล่นแบบ เยอะๆดูนะครับ แล้วก็มาบอกมาบอกเพื่อนๆคนอื่นด้วยนะฮะ มาบอกผมด้วยแล้วกันนะครับ เพราะผมก็ไม่ค่อยได้มีเวลาเล่นหรอกนะครับ ก็มารีวิวให้ดูขำๆ
になる。
นะครับ ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายนะฮะ โอ้โห หน้าตาน่ารักเชียว มีชี้นิ้วด้วยนะฮะ อ่า
たくなければ精進しろ。
อืม พูดคุยอะไรไม่รู้นะครับ
私はもう行く。
เราก็ต้องเล่นอย่างเงี้ย คุยกับเขาไปเรื่อยๆนะครับ
わずかだが期待して。
อืม อ้าว เขาจะเดินไปไหนอ่ะ เสร็จแล้วใช่ไหม
大船に乗った。
ฮึบโผล่มาแล้ว โอเค เรียบร้อยครับ ก็เหมือนกับว่าจริงๆ เราไม่ต้องรอให้เขาเอ่อพูดเยอะแยะอะไรมากมายก็ได้นะครับ แต่ว่า เอ่อ แบบว่าข้ามสคริปต์ข้ามไปเลยก็ได้นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นการบอกสัดส่วนต่างๆนะครับ วันเดือนปีเกิด อายุอายุอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อืม กรุ๊ปเลือด เอ่อ ประมาณนั้นนะครับ น้ำนงน้ำหนักนะฮะ ก็บอกไปนะครับ อันนี้คืออะไรวันที่สามเนี่ย
ねえ、
อ๋อ ลืมบอกไปว่ามันมีให้ต่อสู้กันด้วยนะนะครับ ไม่ได้แค่แบบเล่นแบบ VR ธรรมดาปกติทั่วไปนะครับ มีให้ต่อสู้ด้วย ผมลืมบอกไป เออ มันมีในโหมดต่อสู้ด้วยแหละ เดี๋ยวลองไปดูไหมนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
かき氷でも食べたいよ。
เอ่อ ผู้หญิงคนนี้ อ้าว ยังไปในแบบ VR นี่ไม่ได้ Coming soon นะครับ
でのんびりできる時間がずっと続くといいな。
นี่นี่ อันนี้ก็เป็น เอ่อ ผู้หญิงทั้งหลายที่ผมได้มีไว้ครอบครองอยู่นะขณะนี้ คนนี้น่ารักจังเลยอ่ะ ลองเล่นกันดูนะครับ นี่ไง ฮึบ อ่า ไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็ทำตัวเขินอายไปทั่วไปนะฮะ คืออะไรก็ไม่รู้นะครับ <laughs> อ่ะ อันนี้คืออะไรวะ มาดูชี้ อันนี้ก็ยังไม่ปลดล็อกเลยนะครับ ก็ เอ่อ โหลด Data อีกแล้ว อืม เดี๋ยวจะลองเข้าไปต่อสู้ดู น่าจะอันนี้ละมั้งนะครับ ที่เป็นโหมดการต่อสู้ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมไม่ได้เล่นหลายวันละ เอ่อ ใครล่ะ ใครก็ไม่รู้รู้หน้ารู้หน้า อ่า โอเค นี่น่าจะไปต่อสู้แล้วล่ะนะครับ ต่อสู้เพื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ドキドキワクワクだね。
ภาษาญี่ปุ่นทั้งนั้นนะครับ ใครที่เก่งภาษาญี่ปุ่นก็จัดไปนะฮะ เออ เอาเราไม่โหลดแล้วครับ Data เนี่ย โอ้โห โหลดนานใช้ได้เลยนะ คือกะว่าจะมาแบบ เออเอาให้ดูกันนะครับ แบบเป็นขำๆอ่ะนะฮะ ต่อสู้แบบขำๆนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ยังไง เดี๋ยวผมจะข้ามไปเลยแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวรอให้มันโหลดเสร็จก่อนแล้วกันนะครับ อ่า มาแล้วครับ มาถึงหน้านี้นะครับ อย่างที่ผมบอกว่าผมจะข้ามมานะฮะ ก็เป็นหน้าที่แบบว่า เอ่อ เป็นหน้าต่อสู้นะครับ มันมีโหมดของการต่อสู้ด้วยนะฮะ อันนี้ก็เราสามารถที่จะให้ เอ่อ สาวๆของเราเหล่านี้นะครับ ไปต่อสู้นั่นเองนะครับ ซึ่งก็ต่อสู้แล้วเนี่ย ไม่รู้จะได้อะไรเหมือนกันนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะฮะ ก็สามารถสั่งให้สาวๆเรา เอ่อ ยิงคู่ต่อสู้ได้นะครับ อ่า สั่งไปให้เขาทำอะไร ดูเหมือนว่าเราจะมีโอกาสที่จะแพ้สูงเหมือนกันนะครับ เพราะว่าโดนที โอ้โห ตีอย่างแรงเลยนะฮะ อืม นี่ ใกล้ตายแล้วครับ อีกสาวๆ มีแต่น่ารักน่ารักเท่านั้นเลยนะฮะ มาต่อสู้กันเอง อ่า เรียบร้อยแล้ว ไปแล้วครับ ของเราก็ไปแล้วหนึ่ง ของเขาก็ไปแล้วหนึ่งเหมือนกัน มา นี่แน่ เออ อันนี้ก็เป็นโหมดของการต่อสู้นะครับ จริงๆเราจะสั่งให้เขา auto ก็ได้นะนะฮะเนี่ย ก็กด auto ไปนะครับ เขาก็จะจัดการเองนะครับ ใส่สกง skill อะไรเองนะฮะ อืม งั้นก็เป็นเกมแบบว่าทำมาแหวกแหวกแนวนิดนึงนะครับ โอ้ โอเค ยังเหลือหนึ่งนะฮะ ใช้ได้ เราชนะแล้วเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เอามาให้ดูในส่วนของเอ่อ การต่อสู้นะครับ ว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไงนะฮะ อ่า เรียบร้อยแล้ว อ่านะครับ แล้วก็มีหัวจงหัวใจอะไรด้วยเพิ่มขึ้นมานะครับ คือเราพาต้องพาเข้ามาต่อสู้ด้วยแหละประมาณนั้นนะฮะ อืม
やる気注入、気合満々だ。
โอเค เรียบร้อยแล้ว คือจริงๆผมก็ไม่ได้รู้อะไรเยอะนะครับสำหรับเกมนี้ แต่ว่าอยากมารีวิวให้ดูอ่ะนะครับ อยากมาเอ่อให้ได้แบบเล่นกันนะครับ ลองมาเล่นกันดูอะไรแบบนี้นะฮะ ก็ยังไงก็แค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับเกมนี้นะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าชอบนะครับ เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะมาบอกนะฮะสำหรับเกมนี้นะครับ ยังไงก็ไปหาโหลดลองดูแล้วกันนะฮะในเอ่อ Google App นะครับ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้แค่นี้ฮะ สวัสดีทุกคนนะครับผม